สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามนะฮะหลังจากที่เขาเนี่ยเอาชนะทีมชาติไทยได้ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงเหรียญทองซีเกมนะครับผมเวียดนามเนี่ยเอาชนะไทย1-0นะครับผมก็ต้องบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ทั้ง2ทีมก็เล่นกันได้อย่างดีนะฮะมีทีมสปิริตที่ดีแต่ว่าเวียดนามเนี่ยก็มีความคมกว่ามีจังหวะที่เด็ดที่ขาดที่ดีกว่าไทยนะฮะก็เลยเอาชนะไปได้ ก็ต้องบอกว่าแอดมินเนี่ยก็ไปเก็บตกคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามเนี่ยว่าเขาคิดเห็นอย่างไรแล้วก็เขาอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆทีมชาติไทยไหมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลชายแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงในการชิงเหรียญทองกันอีกนะฮะแอดมินก็ไปเก็บตกมาก็ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโดยคอมเมนต์แรกของแฟนบอลเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนการชนะทีมชาติไทยคือความสุขของพวกเราทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับพรุ่งนี้เราจะทำให้ไทยร้องไห้กลับบ้านทั้งวอลเลย์บอลหญิงและฟุตบอลชายแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทั้งสองทีมเวียดนามมีจังหวะที่ดีกว่าไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับเย้ดีใจมากๆพรุ่งนี้ไทยจะแพ้อีกแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับผมเกมนี้สนุกมากไทยก็ทำได้ไม่เลวแต่ต้องบอกว่าเราคมกว่าไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับวันนี้เป็นวันที่พวกเรามีความสุขได้เหรียญทองพรุ่งนี้มีศึกใหญ่รออยู่อีก2กีฬาจะจัดการให้หมดเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ พรุ่งนี้บอลชายเราก็เก็บอีก1เหรียญทอง คอมเมนต์ต่อมานะครับสุดยอดฟุตบอลหญิงเราได้แชมป์3สมัยแถมได้ไปบอลโลกแล้วชนะไทยก็เป็นอะไรที่สะใจมากๆคอมเมนต์ต่อมานะครับ สะใจโว้ยพรุ่งนี้เราจะเป็นแชมป์บอลชายด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันตื่นเต้นที่จะชมเกมฟุตบอลชายพรุ่งนี้มากๆแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับชั่วโมงนี้ไทยก็แค่ขนมกรุบกรอบ คอมเมนต์ต่อมานะครับกองหน้าไทยไม่เก่งเก็บบอลไม่ได้แตกต่างจากเวียดนามที่เราไปกับบอลได้ดีกว่า ไทยเลยไม่อันตรายในแดนหน้ามาก คอมเมนต์ต่อมานะครับพรุ่งนี้ไทยจะเสียน้ำตาอีกรอบ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนชนะทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดพวกไทยอย่ามาพร่ำเพรื่อในเพจอาเซียนนะอีอี คอมเมนต์ต่อมานะครับพรุ่งนี้ไหวเปล่าไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมานะครับคืนนี้นอนหลับฝันดีว่ะเพื่อนๆและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะน้องๆไทยแลนด์และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามที่เขาแสดงความเห็นหลังจบเกมที่เอาชนะทีมชาติไทย1-0นะครับพรุ่งนี้เนี่ยเรามีโปรแกรมนะครับวอลเลย์บอลหญิงเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็ฟุตบอลชาย 1 ทุ่มนะเราต้องมาแก้แค้นเวียดนามกันต่อไปครับผม